ถือศีลห้านำเนาะค่ะ
ดูพี่น้องของเรานั่งรอดูให้กำลังใจลูกหลานนะคะ
ค่ะ
ถือศีลหาทานมังสวิรัติบางคนกินมาแต่อยู่ในท้องพี่น้องเมื่อนี้ขึ้นเวทีบ่เนาะหลายคนนะคะหลายคนรู้สึกว่าทานมังสวิรัติมาตั้งแต่อยู่ในท้องเพราะบางท่านบอกว่า
ค่ะ
เกิดที่นี่คลอดที่นี่นะคะ
มื้อนี้ลูกหลานเฮาถือผักไร้สารพิษขึ้นเวทีมานำนะคะผักกาดขาวแน่ผักกวางตุ้งแน่โอ้มีแต่ผู้เป็นตาหักตาแพงนะคะ
ซึ่ง เขากับทีมงานกสิกรรมเพื่อฟ้าดินน้องรุ่นค่ะ
ค่ะคุณอาพี่ขันค่ะ อยู่นี่นะคะพี่น้องคันแม่นผู้ใดอยากพาลูกหลานมาเรียนหนังสือก็มาได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมาสมัครก่อนเบิ่งตัวก่อนนะคะแล้วก็มาเบิดครอบครัวเลยนะคะ
ก็บอกว่าถ้าเป็นเด็กระดับประถมศึกษานี่ต้องคัดเลือกผู้ปกครองคือผู้ปกครองอยู่ได้ลูกอยู่ได้แน่นอนนะคะให้มีผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ ขั้น มัธยมก็มีนะคะอยู่นี่มีหอดปวชปวสเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขอความพร้อมด้านหน้าเวทีเขาจัดความพร้อมนิดนึงค่ะน้องลุนนะคะ
ค่ะ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเข้ามาสู่งานกสิกรรมเพื่อฟ้าดินนะคะมาแล้วก็เซิ้นกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ แลกคู่ปองเมนูละ5 บาทเด้อค่ะพี่น้องมีก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำลาบเต้าหู้ข้าวจี้ปิ้งฮ้อนๆจากชัยภูมินะคะแล้วก็ข้าวราดแกงเนาะอีกหลายอย่างพี่น้องเมนูทุกอย่างเฮ็ดออกมาห่อนๆจากเตาเลยผัดหมี่โคราชก็โอ้คักเลยค่ะพี่น้องเพิ่นเตรียมเส้นผัดหมี่มาเส้นมาตั้งว่า600 กิโลพุ่นนะคะ แล้วก็ย่างลงไปในสวนด้วยค่ะพี่น้องมีกะหล่ำปีบรอกโคลีบะเขือเทศให้เบิ่งกำลังงามๆเลยค่ะย่างส้มสวนได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้บนเวทีพร้อมแล้วยังคะคุณตุ๊ก ขอเสียง
พร้อมแล้ว ตอนนี้อันบนเวทีพร้อมแล้วจ้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับลูกๆหลานๆของข้าวนะคะอนุบาลตุ๊กติ้วและสมุนพระรามเป็นสิ่งมาแสดงอย่างไงฟังเนาะนี่
น้อมกราบนมัสการหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ แล้วก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธินดามาลาเสติอยู่ชั้นป.6 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงถนอมวิไลศักดิ์อยู่ชั้นป.6 ค่ะ
ค่ะ พวกหนูสองคนมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ค่ะ ต่อไปนี้เป็นการแสดงของอนุบาลตุ๊กติ้วและสมุนพระรามเพื่อต้อนรับเทศกาลงานเพื่อฟ้าดินและงานปีใหม่ค่ะ ด้วย 4 บทเพลงดังนี้ค่ะ
1. เพลงพรปีใหม่ 2. เพลงชีวิตกสิกร 3. เพลงบานาน่าโบ๊ทซอง 4. เพลงบูรณภาพค่ะ เพลงแรกก็คือเพลงพรปีใหม่ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ขับร้องหมู่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี
นปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นปี สวัสดี วันปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพลงพรปีใหม่นะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการร้องประสานเสียงของ นักเรียนตุ๊กติ้วและสมุนพระรามเพราะมากเลยค่ะ
ค่ะก็ขอให้ปีใหม่นี้ 2568 ทุกคนมีความสุขนะคะ ค่ะเพลงต่อไปก็คือเพลงชีวิตกสิกร คือเพลงที่หลวงปู่นำมาเทศให้ฟังบ่อยๆ ตรงกับสามอาชีพคู่ชาติคือปุ๋ยสะอาด กสิกรรมธรรมชาติ และขยะวิทยาค่ะ ร้องนำโดย 1. เด็กหญิงเชอพัฒน์พรหมโสภาชั้นป.4 ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
2. เด็กหญิงประพัชชนพรหมทัศน์ชั้นป.3 ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
3. เด็กหญิงละพัฒรดาศรีเพนชั้นป.4 ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจของไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจของไทยเป็นชาติกสิกรรม อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยันหมั่นหนักหนา ทนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดกับฝนทำก็ทำใจ กสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจของไทยเป็นชาติกสิกรรม
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไฟไม่ตั้งใจ
สุขแสนงามเป็นชีวิตและจิตใจ
มีนิสัยที่แท้เพื่ออารี กสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจของไทยเป็นชาติกสิกรรม
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมัน
อาชีพสำคัญคู่ไทยวิไลศรี ไทยจะเข้มไทยจะแข็งแรงทวี ก็ด้วยมีกาสิกรรมประจำเธอกาสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลือกอำนาจของไทยเป็นชาติกาสิกรรมกาสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลือกอำนาจของไทยเป็นชาติกาสิกรรม
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับเพลงชีวิตกสิกรนะคะ ผักผลไม้ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็มีทั้งลีลาท่าเต้นที่งดงามแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เพลงต่อไปก็คือเพลง Banana Boat Song เพลงเรือกล้วยบรรยายถึงคนทำงานขนกล้วยลงเรือ ในตอนกลางคืนแล้วเขาก็ร้องว่าเดโอเมื่อไหร่จะเช้าสักที แต่งโดยคุณแฮร์รี่เบลาฟองเต้ชาวจาไมการ้องนำโดย 1. เด็กชายธรรมรุตวาลิสละชั้นป .5 ค่ะ
เรือนำครับ
ลูกคู่คือ 1. เด็กชายพานุพงษ์ชูวงศ์ชั้นป .4 ค่ะ และเด็กชายชนะชัยชัยปัดชั้นป .4 ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เดโอ เด โอ เด โอ เด โอ ลายคำแอนมีวันโก เด มีเซ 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 Daylight come and we wanna go home. Work all night on a big alright. Daylight come and we wanna go. Daylight come and we wanna go home. Come Mr. Charlie Man, Charlie me banana. Daylight come and we wanna go home. Come Mr. Charlie Man, Charlie me banana. Daylight come and we
Wanna go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot, 1. Daylight come and we wanna go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot, 1. Daylight come and we wanna go home. มีเซเรโอ Daylight come and we wanna go home. มีเซเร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  Daylight come and we wanna go home. Daylight come and we wanna go home. Baby, back to Russia. Daylight come and we wanna go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot, 1. Daylight come and we wanna go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot, 1. Daylight come and we wanna go home. มีเซเรโอ Daylight come and we wanna go home. มีเซเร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  Daylight come and we wanna go home. Come is a party man, party me banana. Daylight come and we wanna go home. Come is a party man, party me banana. Daylight come and we wanna go home. Daylight come and we wanna go home. มีเซ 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 Daylight come and we wanna go home.
ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพลง Banana Boat Song นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ น้องๆมีกล้วยห้อยที่คอด้วยนะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ เพลงต่อไปเพลงอะไรคะ
ค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เพลงก็คือเพลงบูรณภาพเป็นเพลงที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์ได้แต่งเอาไว้ค่ะ หลวงปู่ให้เรารักแผ่นดิน ที่เราชาวไทยได้อาศัยอยู่ ขอเชิญทุกท่านร่วมระลึกถึงหลวงปู่ไปพร้อมๆกับพวกหนูนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
แม้ภัยพิฆาตชาตินี้ มีวิบากสุดยากรากรำซ้ำเติมย้ำตา ก็พยายามสุดความอุตสาหเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อ คงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแข่งเพียร สุดลึกพระคุณ สุดกล่าวสุดเสียงแม้เจียนใจขาดชาตินี้มีอาจขยาดใจ เพื่อฟ้าเพื่อดิน ที่รักชาติไทยเชิดชูบูรณภาพล้นตรา อสงไทย ไทย ไทยเถิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์ แม้ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดยากรากรำซ้ำเติมย้ำตา ก็พยายามสุดความอุตสาหเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิม ยิ่ง เติมเพิ่มแรงแห่งเพียร สุดพื้นพระคุณ สุดกล้าวสุดเสียงแม้เจียนใจขาดชาตินี้มิอาจพยาใจ เพื่อฟ้า เพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์ ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์
ค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมนะคะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ซึ้งมากๆเลยค่ะ ที่หลวงปู่ได้แต่งเอาไว้ ถึงแม้ว่าตอนนี้หลวงปู่จะไม่อยู่กับพวกเราแล้ว แต่ว่าหลวงปู่ก็ยังอยู่ในใจพวกเราไปเสมอนะคะ
ค่ะ พวกหนูก็ขอขอบคุณหลวงปู่นะคะที่สร้างโรงเรียนให้พวกหนูค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณครูรู้ที่ฝึกสอนนะคะครูตุ๊กลอยสายเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้สอนรีวิวประกอบเพลงค่ะ และครูรู้ป้าดินดีผู้จัดหาอุปกรณ์การแสดงค่ะ และ คุณลุงสิริผู้ฝึกสอนการร้องเพลงรวมถึงคุณพ่อแชมป์มือกลองของโรงเรียนค่ะ ค่ะการแสดงของพวกหนูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณท่านผู้ชมค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือสวดๆให้ลูกหลานนะเด้อค่ะ
โอ้โห สี่เพลงรวดนะคะน้องดุล
ค่ะ ขอคุยกับคุณตุ๊กหน่อยนะคะคุณตุ๊กค่ะ ตอนนี้เด็กๆจะกราบผู้ใหญ่ก่อนนะคะ เด็กๆขออนุญาตกราบผู้ใหญ่กันนะคะ
ดูกันเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะคะน้องดุล
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ
ค่ะ